สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไปใส่ก็ได้
ไอ้เยอะ
ไหวไหมลูกไหวไหมปล่อยเลย จึงจึง จึงจึงจึง จึง ห้ามออกจากบริเวณนี้ไม่เด็ดขาด ห้ามออกจาก ตากับถ้ามันไปโดนเนาะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาดูยายพาดูปลา ปลาอะไรนะวิ่งอยู่ ข้างตลิ่งเห็นไหม เอ้ย
ปรากฏว่ามันเป็นใบไม้นั่งนั่งเฉยๆไม่ต้องดิ้นก็ได้หนู เออ
หิน หิน
ข้านไปข้านไป
หินหิน นี่หิน
คานไปเลย
หิน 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 เออ ติด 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 ใจดีจับไปได้ก็ได้นะ
ไม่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 
ติด ติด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 อยู่ นั่งอยู่ตรงนี้แหละลูกนั่งอยู่ตรงนี้ดูยายพาดูหาปูเฮ้ยปู ปู ปู ปูปูปู ปูปูปูไล่จับปูเราเรียกปู ปลาปลาปลา ปลาปูปลาปูปูปลา ปลาปลา ปลาปลาไม้ ปลาไม้ เด็กเจ้าเพิ่งมางามงามพี่น้อง ก็เลยอยากมาไล่สดให้เบิ่ง แต่ว่าสุดท้ายก็เลยรอจะเล่นพุ่นออกของสวนเล็กน้อย รอตาอยู่ตามาแล้ว ตามาแล้ว สวนน้ำแต่ว่าหนาหนาวแต่ถึงมีคนมาได้เนาะมันหนาวเนาะ จะได้เล่นก็หนาวฮ้อน ป้าชุดสวยๆวันหนึ่งหนูก็ต้องได้ใส่ขอบคุณชุดสวยๆนะคะไม่รู้จากคุณยายไหนส่งมาให้นะคะ ขอบคุณ แทนน้องเพชรน้องพลอยด้วยเด้อค่ะ โทรโข่งยามาก อยู่นู่นค่ะของเด็กอยู่นู่นค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ
เออเออ
ไม่เอา หนูกลัว